กำลังจะนอน แต่เจ้าตัวน้อยไม่นอนด้วยนะสิ แล้วเจ้าตัวน้อยนอนหลับและตื่นตอนไหน มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ แม่ท้องทุกคนคะ วันนี้มาทำความเข้าใจกันค่ะ ว่าทำไมลูกในท้องหลับไม่ตรงเวลากับคุณแม่ ตอนเช้าหลับ ตอนกลางคืนตื่นมาดิ้นดุกดิก ลูกตื่นและนอนหลับช่วงไหน มาดูกันเลยค่ะ 1. ลูกในท้องนอนวันละ 20 ชั่วโมง เนื่องจากสภาพภายในท้องที่มีความมืดและอบอุ่น จึงทำให้ลูกสงบและหลับสบายค่ะ ซึ่งทารกใช้เวลานอนถึง 20 ชั่วโมงต่อวัน และตื่นขึ้นมาช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นค่ะ
Okay.
ซึ่งในการตื่นและการนอนจะไม่เป็นเวลาที่ชัดเจนค่ะ ขึ้นอยู่กับร่างกายของแม่ท้องในขณะนั้นด้วย ว่ามีการกระตุ้นรูปแบบไหนค่ะ 2. ลูกชอบตื่นตอนกลางคืน หลับตอนกลางวัน เอ ทำไมเจ้าตัวน้อยชอบตื่นนอนตอนกลางคืนนะเนี่ย แม่ท้องกำลังจะหลับ แต่กลับรู้สึกลูกดิ้นดุกดิกไปมา สาเหตุนี้มาจากที่ร่างกายของแม่ท้องอยู่นิ่ง ไม่ได้ขยับตัวมากในช่วงตอนกลางคืน จึงทำให้ทารกอยากตื่นขึ้นมาขยับร่างกายนั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกันในทางตรงกันข้ามตอนกลางวัน แม่ท้องขยับร่างกายอยู่ตลอดเวลา เพราะต้องทำงานและทำกิจกรรมต่างๆ จึงทำให้ลูกรู้สึกการเคลื่อนไหวของคุณแม่ ลูกในท้องรู้สึกโยกเยก จึงทำให้หลับในช่วงนี้ค่ะ 3. แม่กำลังหิว ลูกตื่นด้วยนะ เนื่องจากมดลูกที่ขยายใหญ่ขึ้นเข้าไปเบียดบริเวณลำไส้ เมื่อแม่ท้องมีอาการหิวจนลำไส้ส่งเสียง และมีความสั่นสะเทือน ทำให้ลูกที่กำลังหลับอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งช่วงที่แม่กำลังหิวจัดๆ อาจจะรู้สึกถึงอาการดิ้นเล็กๆของลูกในท้องได้ค่ะ 4. ลูกเริ่มหลับฝันเมื่อเข้าเดือนที่ 8 เมื่ออายุครรภ์ของคุณแม่เข้าเดือนที่ 8 ทารกจะเริ่มนอนหลับแบบนอน REM หรือการหลับสนิทที่ทารกเริ่มฝันได้ค่ะ หากอัลตราซาวด์จะพบใบหน้าที่ลูกยิ้มเมื่อกำลังหลับ นั่นอาจแสดงให้เห็นว่าลูกกำลังฝัน จึงทำให้กล้ามเนื้อใบหน้ากระตุกตามความรู้สึกค่ะ แม้ว่าทารกในท้องจะหลับไม่เป็นเวลาที่ชัดเจน แต่การนอนหลับที่เพียงพอสำหรับแม่ท้องสำคัญกับลูกมากค่ะ เพราะทุกครั้งที่แม่นอนหลับ เลือดจะไหลเวียนไปยังลูกเต็มที่ ทำให้ลูกแข็งแรงมากขึ้นค่ะ นอนหลับให้เพียงพอและหลับให้เป็นเวลานะคะ ดูแลสุขภาพแม่ท้องเพื่อสุขภาพของลูกในครรภ์
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย